นี่จ้ะสวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วงนี้บอนราคาถูกเนาะ ช่วงนี้บอนราคายังถูกอยู่เนาะเพิ่งจะเริ่มขยับขึ้นจ้ะแต่ยังไม่แรงมากสามารถจับต้องได้เนาะ เมื่อวานนี้ยายพินไปจับมาใหม่ กำลังหามาสะสมมาจ้ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย บอนในฝันของท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ย หนุมานประสานกายได้มาวันก่อนนี้ขี้น้ำขี้โคลนเปิดไว้เนี่ย แพงงั้นเนี่ยหลายพันอยู่ ปีที่แล้วขนาดนี้ก็ต้นละประมาณ 4-5 พันแต่ปีนี้ยายพินก็จับมาก็ 2,000 บาทเนาะ หนุมานประสานกายและอันนี้บอนใบไผ่อีกต้นหนึ่งที่สวยงามหลวงพ่อพูนจ้ะ ตอนนี้บอนราคากำลังขยับนะรีบซื้อนะถ้าพลาดจากครั้งนี้แล้วถ้าขึ้นคราวนี้ยายพินยังไม่รู้ว่าจะขึ้นแรงไหมขึ้นเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าปีที่แล้วขึ้นแพงมากกระฉูดมากเลย แพงเป็น10 เท่าเลย และอันนี้หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ของจริงต้องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่จ้ะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนจ้ะทรงเนี้ย เห็นไหม เมื่อวานได้มาหลายต้นอยู่ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน และอันนี้ฤาษีโคบุตรจ้ะ เห็นไหม อยู่ในตับรามเกียรติ์นะอันเนี้ย นี่ก็อยู่ในตับรามเกียรติ์ อันนี้ก็อยู่ในตับรามเกียรติ์แต่หลวงพ่อพูนในตับพระจ้ะตับพระเกจิ ช่วงนี้บอนตับราคาจะพอจับต้องได้และอันนี้เทวกรรมลังรัก เมื่อกี้นี้เดี๋ยวยายพินต้องทำคลิปก่อนเพราะยายพินทำคลิปไปบอกว่าเป็นไอ้นี่เบญจรงค์น้ำทองแต่ความจริงไม่ใช่นะ เบญจรงค์น้ำทองจะสวยสู้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้คือเทวกรรมลังรักนะ เมื่อกี้ทำใบขาดซะใบหนึ่ง มีค่าสินสอดแล้วนะต้นนี้ไปแล้วนะ มีคนรับน้องไปดูแลแล้ว เทวกรรมลังรัก สวยมากจ้ะ เป็นบอนกระดูกเขียวป้ายขาวป้ายมีหลายสีนะ น้องสวยมากยายพินได้มา2 ต้นแต่มีเจ้าของไปแล้ว1 ต้น ช่วงนี้บอนราคา น่าจับต้อง เมื่อวานได้มาเยอะอยู่ อันนี้หนุมานหาวแล้วนี่ต้นสีเนี่ย ดูเทวกรรมลังรักต้นนี้เล็กกว่าแต่ดูสี สะใจอ่ะ ต้นเล็กแต่สีสะใจเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเนี่ยดูเนี่ย ยายพินก็มีอยู่นะต้นเล็กๆแต่ว่าเขายังไม่ค่อยกัดสีจ้ะ เทวกรรมลังรัก สวยจริงอะสวยมาก ถามว่าราคาตอนนี้จับต้องได้ไหมจับต้องได้อยู่ราคาพันกว่าๆนะท่านเมื่อก่อนอย่างนี้หลายหมื่นเลยนะเนี่ยไม่ใช่หลายพันนะ ยายพินเคยไปถามใบเล็กๆเนาะ 4-5 พันอะ <laughs> ราคาแพงมาก และอันนี้อีกต้นหนึ่งเอาออกมาเมื่อกี้นี้ จะมา ผ่าทำหัวปลาวุ้นจิ้น แต่อันนี้อันนี้อันนี้อันเนี้ยอันนี้อะไรนะ อันนี้สับมโนรา ชื่อสับมโนราสับมโนราคือสับมโนรามันเป็นตลาดมันเป็นชุมชนสับมโนราลุงจำเนียนเป็นคนไอ้นี่นะเนี่ยผู้ผสม ลุงจำเนียนเพจบอนสีบ้านลุงจำเนียนน่ะ ยายพินแบ่งปันมาลุงแบ่งมาให้ต้นหนึ่ง สีละโวไอ้ไม่ใช่สีละโวอะไรนะ ไอ้นี่ สับมโนราและไอ้นี้แก้วมังกรแก้วมังกรจันประกายดาว7ยอด ดาวต้นนี้แปลกอย่างเดียวนะยายพินปลูกนะพอเขาใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเขาไม่แตกขึ้นพุ่มนะไม่แตกขึ้นเยอะขึ้นต้นนะเขาแตกยอดตลอดเลยดาวกอเนี้ย ยายพินยังแบกแปลกใจอยู่เลยสวยมาก ไปยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะอยากทำคลิปให้ดูเฉยๆว่าเววกรรมลังรักมันสวยจริง อยากจะชี้แจงกับเพื่อนๆเมื่อเช้ายายพินทำคลิปไปบอกว่ามันเป็นไอ้นี่เบญจรงค์น้ำทองแต่มันไม่ใช่จ้ะ มันไม่ใช่เบญจรงค์น้ำทองมันคือไอ้นี่ เทวกรรมลังรักและอันนี้บอลนอกก็เนี่ย พิงอะไรจำชื่อไม่ได้นะได้มา2ต้นเมื่อวานนี้ไป บ้านไอ้เนี่ย สวน อะไรสวนบ้านฟ้าระดาบอนสีอะน้ำท่วมสวนเขาตอนนี้เขากำลังไอ้นี่นะเขากำลังลดราคาบอนเลยนะถ้าใครอยู่ใกล้ๆลพบุรีหรืออะไรอย่างเงี้ยแถวหนองม่วงลพบุรีแวะไปซื้อกันได้เลยนะ ปักหมุดไปได้เลยเพราะว่าเขา แบ่งบอนสีอะบอนสีมันสวนมันท่วมน้ำอะจ้ะ เมื่อวานยายพินไปเก็บมาเยอะเลย ศิลาเพชร และกับปราสาททอง ถ้าใครอยากได้ทักมานะ ประกาศทักเลยจะว่าผักกาดทองปราสาททองจ้ะไป เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนยุงเยอะมากกินยาก่อน